กล่องมหัศจรรย์มาอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจุ๋มก็มี กล่องพี่ช้างกล่องมหัศจรรย์นะคะ วันนี้เราจะมาสอนในเรื่องสระหรือการสะกดคำให้กับเด็กๆนะคะ ในกล่องนี้นะคะจะมีสระทั้งหมด สามสิบ ตัวเลย แล้วก็มีคำอ่านให้ด้วยนะคะ วิธีการเล่นก็คือให้เด็กๆเอามือล้วงลงไปตรงนี้นะคะ นี่โชว์ก่อนด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถนำมือล้วงลงไป แล้วก็หยิบ ผ้าขึ้นมา ตรงนี้เป็นผ้านะคะครูจุ๋มใช้เป็นผ้านะคะ เพื่อที่จะหยิบให้เด็กๆหยิบง่ายแล้วก็ไม่ระคายเคืองต่อเด็กด้วยนะคะ ด้านนี้เป็นสระไอ อ่า อีกด้านหนึ่งก็เป็นคำอ่านนะคะ จอไอใจแบบนี้นะคะ ไปดูสระต่อไปค่ะสระอัว วออัววัว นะคะ สระต่อไป สระเอ ซอเอเซ ลอลึ ลึดูแบบนี้นะคะ ก็จะมีสระผสมปนเปให้กันอยู่ในนี้เลยทั้งหมด สามสิบ สระนะคะ ซึ่งกล่องนี้นะคะจะช่วยให้เด็กๆได้เรียนรู้โดยผ่านการเล่นนะคะ เด็กๆได้หัดอ่านฝึกอ่านนะคะ ก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมพัฒนาการในเรื่องการอ่านการสะกดให้กับเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูท่านไหนสนใจสามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ สื่อของทางร้านเป็นสื่อที่ต้องสั่งผลิตนะคะ ไม่มีสื่อสำเร็จที่สามารถสั่งเข้ามาแล้วก็ส่งไปได้เลยไม่มีนะคะ คุณครูจุ๋มขอเวลาผลิตประมาณ สองถึงสาม วันถ้าตอนนั้นออเดอร์เรายังว่างอยู่หรือว่ายังไม่เยอะก็อาจจะเร็วขึ้นนะคะ คุณครูท่านไหนสนใจสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ